รถแทรกเตอร์ Fiat 18 รุ่นปี 2026 เป็นเครื่องจักรทางการเกษตรที่โดดเด่นด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัย ความทนทานและความอเนกประสงค์รุ่นใหม่นี้แสดงถึงก้าวสำคัญของ Fiat ในการมุ่งมั่นที่จะมอบอุปกรณ์ที่เชื่อถือได้ให้กับเกษตรกร เพื่อรองรับงานที่หลากหลายรถแทรกเตอร์รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพภูมิประเทศและสภาพการทำงานที่แตกต่างกัน หัวใจสำคัญของ Fiat 18 คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบที่ให้กำลังสูงสุด 95 แรงม้า เครื่องยนต์นี้ได้รับการปรับแต่งเพื่อให้ใช้เชื้อเพลิงต่ำ พร้อมทั้งสร้างแรงบิดสูงที่รอบต่ำ ช่วยให้เกษตรกรสามารถทำงานหนักได้อย่างง่ายดาย ระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงขั้นสูงช่วยให้การจ่ายเชื้อเพลิงแม่นยำ เพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้และลดการปล่อยมลพิษ ทำให้ Fiat 18 สอดคล้องกับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมล่าสุด ระบบส่งกำลังของ Fiat 18 รุ่นปี 2026 มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ราบรื่นและตอบสนองได้ดี โดยมีเกียร์ซิงโครไนซ์ที่ให้เกียร์เดินหน้า 12 ระดับและเกียร์ถอยหลัง 12 ระดับพร้อมตัวเลือกเกียร์คลานที่ช่วยให้สามารถขับเคลื่อนด้วยความเร็วต่ำมาก เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแม่นยำ ระบบ Power Shuttle ช่วยให้เปลี่ยนทิศทางได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่และประสิทธิภาพในการทำงานซ้ำ ระบบเพลาท้ายได้รับการออกแบบมาให้รับน้ำหนักได้สูงสุดและมีความทนทาน เพื่อให้รถแทรกเตอร์สามารถรองรับงานที่ต้องการได้โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพ ด้านระบบไฮดรอลิก Fiat 18 มาพร้อมกับระบบไฮดรอลิกที่แข็งแกร่งด้วยปั๊มคู่ที่ให้การไหลรวมสูงสุด 60 ลิตรต่อนาที ซึ่งให้กำลังเพียงพอสำหรับอุปกรณ์เสริมหลากหลาย เช่นรถตักด้านหน้าเครื่องตัดหญ้าเครื่องอัดฟางและไถระบบ 3 จุดด้านหลังสามารถยกน้ำหนักได้ถึง 4,000 กิโลกรัมช่วยให้สามารถจัดการกับอุปกรณ์หนักได้อย่างมั่นคงและแม่นยำ ควบคุมไฮดรอลิกภายนอกได้รับการจัดวางให้ง่ายต่อการใช้งาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในไร่นา Fiat 18 รุ่นปี 2026 ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและความปลอดภัยของผู้ขับขี่ ห้องโดยสารกว้างขวางออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมเบาะนั่งแบบกันสะเทือนด้วยลมที่ปรับได้ ลดความเมื่อยล้าระหว่างการทำงานเป็นเวลานาน แผงควบคุมถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบและอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อมถึงง่าย ทำให้ผู้ขับขี่สามารถโฟกัสกับงานได้โดยไม่ถูกรบกวน ระบบปรับอากาศช่วยให้สภาพแวดล้อมภายในห้องโดยสารสบายไม่ว่าสภาพอากาศภายนอกจะเป็นอย่างไร กระจกบานใหญ่รอบทิศให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยม และยังมีไฟทำงานติดตั้งในจุดสำคัญสำหรับการทำงานในเวลากลางคืน ห้องโดยสารได้รับการรับรอง ROPS และสามารถเลือก FOPS เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการป้องกันกรณีรถคว่ำหรือวัตถุตกหล่น หนึ่งในจุดเด่นของ Fiat 18 คือความอเนกประสงค์รถแทรกเตอร์รุ่นนี้เหมาะสำหรับกิจกรรมทางการเกษตรที่หลากหลาย ตั้งแต่งานไถงานหว่านเมล็ดไปจนถึงการเก็บเกี่ยวและขนส่งเพลาหน้าติดตั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่แข็งแกร่ง พร้อมการควบคุมด้วยระบบอิเล็กโทรไฮดรอลิก ให้แรงยึดเกาะและเสถียรภาพที่ยอดเยี่ยมในพื้นที่ขรุขระหรือพื้นลื่น ระบบบล็อกเฟืองท้ายช่วยให้กำลังส่งไปยังล้อที่มีแรงยึดเกาะมากที่สุด ทำให้ทำงานได้ดีในสภาพที่ท้าทาย รัศมีวงเลี้ยวแคบของ Fiat 18 ทำให้สามารถควบคุมได้ดีในพื้นที่แคบ เช่นสวนผลไม้และไร่องุ่นที่ต้องการความแม่นยำสูง การบำรุงรักษา Fiat 18 รุ่นปี 2026 ถูกออกแบบมาให้ทำได้ง่ายเพื่อลดเวลาหยุดทำงานและลดต้นทุนในการดำเนินงาน ฝากระโปรงเครื่องยนต์สามารถเปิดได้กว้างเพื่อให้เข้าถึงจุดบริการสำคัญ เช่นไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมัน ไส้กรองเชื้อเพลิง และหม้อน้ำช่วงระยะเวลาการบำรุงรักษาถูกขยายออกไปด้วยการใช้ชิ้นส่วนคุณภาพสูงและวิศวกรรมที่ล้ำสมัย ระบบวิเคราะห์และตรวจสอบในตัวช่วยติดตามการทำงานสำคัญ และแจ้งเตือนผู้ขับขี่เมื่อพบปัญหาก่อนที่จะลุกลามเป็นปัญหาใหญ่ เพิ่มความน่าเชื่อถืออีกระดับ นอกจากสเปคทางเทคนิคที่น่าประทับใจ Fiat 18 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยเพิ่มผลผลิตและความสะดวกในการใช้งาน รถแทรกเตอร์สามารถติดตั้งแพ็กเกจทำการเกษตรแม่นยำที่ประกอบด้วยระบบนำทางด้วย GPS ระบบบังคับเลี้ยวอัตโนมัติ และระบบบันทึกข้อมูลทำให้เกษตรกรสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดการทำซ้ำและลดต้นทุนขณะเพิ่มผลผลิตแผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับค่าพารามิเตอร์สำคัญ เช่นการใช้เชื้อเพลิงโหลดเครื่องยนต์ความเร็ว PTO และการไหลของไฮดรอลิก ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูล Fiat 18 ยังรองรับการเชื่อมต่อ ISOBUS เพื่อการทำงานร่วมกับอุปกรณ์เสริมที่รองรับได้อย่างราบรื่น การออกแบบ Fiat 18 รุ่นปี 2026 ผสมผสานทั้งประโยชน์ใช้สอยและความสวยงาม รถแทรกเตอร์มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยพร้อมไฟเลดที่เพิ่มทัศนวิสัยและความสวยงาม โครงแชสซีที่แข็งแรงและชิ้นส่วนเสริมที่ทนทานรับประกันความทนทานในระยะยาวแม้ในสภาพงานที่หนักหน่วงที่สุด การเคลือบสีและป้องกันการกัดกร่อนใช้มาตรฐานสูงสุด ทำให้เครื่องจักรคงรูปลักษณ์และมูลค่าไว้ได้ในระยะยาว ระบบ PTO มีประสิทธิภาพสูง PTO ด้านหลังให้ความเร็วหลายระดับทั้ง 540 และ 1,000 รอบต่อนาทีเพื่อรองรับอุปกรณ์และงานที่หลากหลาย การเปิด PTO แบบอิเล็กโทรไฮดรอลิกช่วยให้ทำงานได้อย่างราบรื่น และป้องกันความเสียหายต่อทั้งรถและอุปกรณ์ที่ต่อพ่วง PTO ด้านหน้าที่มีให้เลือกเสริมเพิ่มความอเนกประสงค์ของ Fiat 18 ทำให้สามารถใช้อุปกรณ์ติดด้านหน้าได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบเบรกของ Fiat 18 ให้กำลังหยุดและการควบคุมที่ยอดเยี่ยมด้วยเบรกแผ่นจานจุ่มน้ำมันทั้ง 4 ล้อและเบรกมืออิสระเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้น ระบบพวงมาลัยแบบไฮโดรสแตติกช่วยให้การเลี้ยวเบาสบายและแม่นยำแม้ในขณะบรรทุกหนัก ช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่และเพิ่มการควบคุมโดยรวมในการทำงานที่ซับซ้อน เกษตรกรจะประทับใจกับตัวเลือกการปรับแต่งของ Fiat 18 ซึ่งมีให้เลือกทั้งขนาดยางที่หลากหลาย น้ำหนักถ่วงและชุดไฟเสริมความยืดหยุ่นนี้ทำให้สามารถปรับแต่งรถแทรกเตอร์ให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะ ไม่ว่าจะทำงานในทุ่งโล่งสวนผลไม้หรือเกษตรเฉพาะทางเช่นการปลูกผักหรือไร่องุ่นความพร้อมขององค์การติดตั้งจอยสติ๊กและตัวยึดสำหรับรถตักด้านหน้าจากโรงงานทำให้สามารถติดตั้งรถตักด้านหน้าได้ง่ายสำหรับงานยกและขนย้ายวัสดุ Fiat 18 รุ่นปี 2026 ประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมระบบจัดการเครื่องยนต์ขั้นสูงช่วยให้ใช้เชื้อเพลิงได้อย่างเหมาะสมในทุกสภาพการทำงาน ลดต้นทุนการเดินเครื่องและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถังน้ำมันขนาดใหญ่ช่วยให้สามารถทำงานต่อเนื่องได้นานขึ้นระหว่างการเติมน้ำมัน ช่วยเพิ่มผลผลิตโดยเฉพาะในฤดูเพาะปลูก ในแง่ขององค์การลงทุน Fiat 18 มีความคุ้มค่าอย่างยิ่งโดยรวมความทนทานเทคโนโลยีสมัยใหม่และความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ไว้ในแพ็กเกจที่มีราคาสมเหตุสมผล ราคาเริ่มต้นของ Fiat 18 รุ่นปี 2026 ประมาณ 65,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและการปรับแต่งที่เลือก ราคาในระดับนี้ทำให้ Fiat 18 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับฟาร์มขนาดเล็กถึงขนาดกลางที่ต้องการลงทุนในอุปกรณ์ที่เชื่อถือได้และอเนกประสงค์ที่สามารถให้ประสิทธิภาพสม่ำเสมอในระยะยาว Fiat 18 ผ่านการทดสอบอย่างละเอียดในสภาพการเกษตรจริง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าตรงตามมาตรฐานความน่าเชื่อถือและความทนทานสูงสุด ข้อเสนอแนะจากผู้ใช้กลุ่มแรกเป็นไปในเชิงบวกอย่างมาก หลายคนชื่นชมความง่ายในการใช้งาน ความต้องการบำรุงรักษาต่ำและความสามารถในการจัดการงานที่หลากหลายได้อย่างมั่นใจ Fiat ยังคงให้การสนับสนุนหลังการขายที่แข็งแกร่ง รวมถึงการรับประกันที่ครอบคลุม และการเข้าถึงเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายและศูนย์บริการที่กว้างขวาง เพื่อให้เจ้าของสามารถรักษาอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดได้โดยไม่ยุ่งยาก ขอสรุปว่า Fiat 18 รุ่นปี 2026 เป็นรถแทรกเตอร์ที่ครบเครื่องรวมพลังความประหยัดความสะดวกสบายและความอเนกประสงค์เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของการเกษตรสมัยใหม่ ไม่ว่าจะใช้ในฟาร์มขนาดเล็กพื้นที่เกษตรขนาดใหญ่หรือเกษตรเฉพาะทาง Fiat 18 ถูกออกแบบมาเพื่อให้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมและความคุ้มค่าในระยะยาว ขอเชิญผู้ชมทุกท่านกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวเชิงลึก การเปรียบเทียบและข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชม Drive Vision ช่องที่จะพาคุณใกล้ชิดกับเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนโลกของคุณ